ท่านพบผมชาญนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วครับ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันทุกท่านนะครับ มีหลายคนมาสอบถามผมนะครับ เกี่ยวกับ การแลกเปลี่ยนคือหลายคนมีงบในจำนวนที่จำกัดนะครับ เช่นมีประมาณ 10,000 20,000 30,000 แต่อยากแลกเปลี่ยน ผมก็ คิดมาหลายวันแล้ว แล้วก็คิดมา เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ก็ ขอบคุณ แฟนคลับนะครับ ที่ ติดตามผมนะครับ ก็ให้คำแนะนำผมมานะครับ ก็คือ หลายคนในเมื่อซื้อสกุลเงินที่มันแพงๆอย่าง US ยูโร ฟรังก์สวิสเนี่ยไม่ได้เนี่ย หลายคนหันไป เล่นสกุลเงินที่ ต่ำกว่า10กว่าบาท ซึ่งผมจะแนะนำคุณ มีอยู่ค่อนข้างมีหลายสกุลครับ อย่างเช่น ตัว ฮ่องกงเนี่ย เดนมาร์ก นอร์เวย์ เงินหยวน หรืออะไรที่มันต่ำกว่า10กว่าบาท หลายคนสามารถทำกำไรได้นะครับ และหลายคนสามารถที่จะยิ้มได้นะครับ โดยใช้เงินแค่ไม่เกิน 30,000 แล้วทักมาหาผมโอ้ได้กำไร แล้วก็แฮปปี้มากนะครับฉะนั้นผมก็อยากขอบคุณคนที่ส่ง คำแนะนำให้ผม ผมขออนุญาตแชร์ให้กับหลายคนครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้องยอมรับว่า เงินบาทของเรามันค่อนข้างที่จะอ่อนตัว เดี๋ยวนี้ถ้าผมจะไปซื้อฟรังก์สวิสเนี่ย34 บาทนะครับ มัน ไม่แข็งค่าเลยนะครับปกติฟรังก์สวิสนี่31นะครับ วันนี้34แต่ยูโร ลงมาหน่อยละลงมา50ตังค์ละ จาก37นะครับ ช่วงก่อนผมแนะนำคน US ที่31ประมาณ10อะไรพวกเนี้ยก็หลายคนก็คง ยิ้มไปละกำไรประมาณ10สตังค์นะครับเพราะว่า US นี่มัน ทำกำไรสั้นๆไม่ได้เป็นระยะยาวคุณจำไว้อย่างหนึ่งครับ US เนี่ย มันเป็นเงินสำรอง อันดับหนึ่งของโลกนะครับ 80% ใช้เงิน US นะครับแม้ว่าผมจะเคยทำคลิปเรื่อง US เป็นเงินกระดาษอะไรแต่ว่า ทั่วโลกตอนนี้ณปัจจุบันนี้ ก็ยังใช้ US แต่อนาคตไม่รู้นะครับเช่นผมก็อยากฝากทุกท่าน แนะนำทุกท่านที่ แลกเปลี่ยน ก็ ไปทำสกุลเงินที่มันต่ำกว่า10 บาทนะครับ เพราะว่าอะไรครับช่วงนี้ เงินมันไม่เข้าในประเทศครับ ประเทศมันปิดการท่องเที่ยวมันมีปัญหา ของมีน้อยมันก็แพงของมีมาก มันก็ถูก ประกอบกับเกิดการเมืองการประท้วงอะไรสิ่งอย่างผมอยากให้คุณได้ใช้ วิกฤตอันเนี้ย ให้เกิดประโยชน์ ถ้าคุณอยู่ใกล้ที่แลกเงินเช่นซุปเปอร์ริชอยู่กรุงเทพอะไรพวกนี้ ใช้เกิดประโยชน์ครับอยู่ใกล้ X1 ใช้เกิดประโยชน์ อยู่ใกล้สากล ใช้เกิดประโยชน์ครับอยู่ใกล้ทเวลใช้เกิดประโยชน์ครับ มันจะเป็นอีกช่องทางในการเพิ่มรายได้ให้คุณ แต่อาจจะไม่ใช่ช่องทางหลักให้กับคุณ แต่มันดีกว่าคุณฝากคนอื่นแน่นอนครับ ฝากทุกท่านไว้ แค่นี้นะครับ พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ